สวัสดีมีความสุขค่ะทุกคน มาเจอกันวันนี้เราจะเช็คพลังงานของคนที่เขาอยากจะมาพบมาพูดมาคุยกับคุณ อยากจะเจอคุณเหลือเกินนะคะ ใครที่อยากจะพบอยากจะเจอคุณเหลือเกิน ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ เรามาดูเช็คพลังงานของคนที่อยากพบเจอคุณนะคะ ขอพลังงานที่เกี่ยวข้องก่อนนะคะ สี่ใบ พลังงานที่เกี่ยวข้องกับคลิปนี้นะ ธาตุลมมิถุนตุลกุมค่ะ ธาตุดินพฤษภกันมังกร โอ้ ธาตุดินพฤษภกันมังกร ธาตุดินมาสามใบนะ สิ่งที่เห็นนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเหมือนกับว่านะ เหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์ของเราอ่ะ มันก็เป็นความรักที่มั่นคงเนาะ เหมือนกับเชื่อมั่นเชื่อใจกัน แต่ในบางครั้งบางจังหวะบางเวลามันมีเรื่องราวที่ต้องตัดสินใจ มันมีความลังเลใจนะคะ กับความรักความสัมพันธ์ครั้งเนี้ย มันเป็นพลังงานของคนที่มันมี มันมีสิ่งให้เลือกนะคะ มันมีเรื่องราวที่ต้องคิด แล้วมันมีเรื่องราวที่ต้องแบบตัดสินใจ แต่ตัดสินใจไม่ได้เนาะ ในพลังงานของความรักความสัมพันธ์เนี่ย มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่หนักแน่นนะคะ และมั่นคงเนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่ แต่ว่าเหมือนความสัมพันธ์อะ มันเอื่อย มันอืดนะ มันยืดยาด มันไม่ทันใจเนาะ ใช้ระยะเวลาในการพัฒนาความสัมพันธ์ตอนนี้มันเหมือนกับว่า เอ่อ มันใช้เวลานานนะคะ เพราะว่าพลังงานของคนธาตุดินเนี่ย ความรักความสัมพันธ์อ่ะ จะต้องใช้เวลาพินิจพิเคราะห์ละเอียดเยอะนะคะ เยอะเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรเงี้ย แล้วในตอนนี้มันมีความลังเลใจกับบางสิ่งบางอย่างที่ตัดสินใจไม่ได้นะ ถ้าคุณนะมีความรู้สึกเหล่านี้นะ เกี่ยวข้องนะคะ คลิปนี้เป็นของคุณแน่นอนนะ สำหรับคนธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกรและธาตุลมมิถุนตุลกุม ทีนี้เรามาดูนะคะ เขาคนนั้นน่ะที่อยากพบเจอคุณเหลือเกินเนี่ย บุคลิกลักษณะของเขามาดูกันว่าเขาใช่คนของคุณไหม มาดูกันนะคะ ใช่คนของคุณไหม ขอดูพลังงานของเขาก่อน พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ ชีวิตเขาเป็นยังไง บุคลิกลักษณะเขาเป็นอย่างไร ขอ ขอไพ่ห้าใบค่ะ ออกมาแล้วสามนะ สี่ ห้า ขอห้าใบ ขอดูพลัง พลังงานของเขาหน่อยในตอนนี้นะคะ เป็นคนไกลนะ รอคอยนะคะ เป็นคนไกล รอคอยที่จะได้พบ พบเจอคุณน่ะ แล้วก็มีความกังวลใจนะคะ มีความกังวลใจกินไม่ได้นอนไม่หลับนะเขาคนนี้เนาะ ด้วยความห่างไกลกัน อาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะ ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ ความคาดหวังในความสัมพันธ์สูงมากๆเลยนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบว่ามอบหัวใจให้เธอ แล้วก็ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ห้าถ้วยนะคะ คาดหวังคิดไปไกลแล้วด้วยนะ เป็นพลังงานของคนที่แบบว่า คนคนนั้นที่เขาอยากจะมาพบมาเจอคุณเหลือเกินน่ะเขาอยู่ไกลเป็นต่างชาติต่างภาษาตอนนี้มีความกังวลใจนะคะจริงๆแล้วเนี่ยอยากจะแต่งงานกับคุณอยากจะพิชิตหัวใจอยากจะให้ความสัมพันธ์ของเราเนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่สักทีอะไรเงี้ยในพลังงานของเขาคนนี้นะคะตอนนี้เนาะพลังงานของเขาคือเขาอาจจะเป็นคนที่ เป็นเป็นคน เป็นคนที่มีความที่ทะเยอทะยานนะทะเยอทะยานคือทำอะไรแล้วมันจะต้องสำเร็จทำอะไรมันต้องเป็นไปตามแผนแล้วเป็นคนที่มี passion กับ การกระทำหรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างมี passion กับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วทำสิ่งใดต้องได้ตามแผนแล้วต้องเป็นไปอย่างรวดเร็วด้วยเป็นคนค่อนข้างใจร้อนนะคะคนคนนี้ใจร้อนแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าตั้งใจทำไว้แล้วอะถ้ามันไม่ได้ไปเป็นไปตามแผนหรืออะไรเงี้ยที่คุยกันไว้อะถ้ามันไม่เป็นไปตามนั้นเขาจะมีความกังวลมากๆเลยกังวลมากมายด้วยว่าเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนกับว่าในในบุคลิกลักษณะของเขาอ่ะเขาเป็นคนที่ทำอะไรแล้วมันสำเร็จมาโดยตลอดเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมากๆนะสำหรับคนนี้นะพอไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่อ่าหกไม้เท้านะคะไพ่ Victory เนาะคนคนนี้เขาเดินอยู่บนเส้นทางของความสำเร็จมาตลอด ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือที่เขาทำมาเขาเรียกว่าอะไรสิ่งที่เขาวางแผนไว้เขามีเป้าหมายแล้วเขาทำสำเร็จแต่เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนี่ยเป้าหมายของเขาคือการได้ใช้ชีวิตกับคุณการแต่งงานสร้างครอบครัวหรืองานมั่นหมายการแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ในตอนนี้นะคะการรอคอยเนี่ยความที่ต้องรอคอยเนี่ยมันทำให้เขากังวลใจด้วยความห่างไกลที่มีจากคุณเนี่ยคนคนนี้เขาก็เลยอยากจะพบอยากจะเจออยากจะพูดคุยตกลงกับคุณว่า คือเหมือนกับ ถ้าเขามาไม่ได้จองไว้ก่อนได้ไหม <laughs> อ้าวพี่เมย์พูดอะไรเนี่ย นะคะพลังงานของเขาคือเหมือนกับว่า อยู่ไกลแต่เขาใจร้อนอะใจร้อนอยากจะใช้ชีวิตกับคุณแล้วอะไรเงี้ยพอไพ่ขึ้นมานะคะ ความคาดหวังของเขาว่าสูงมากคือเหมือนกับมองอนาคตไปแล้วว่าฉันจะต้องแบบประสบความสำเร็จสมหวังได้แต่งงานได้ใช้ชีวิตกับเธอแต่อุปสรรคขวากหนามระยะทางหรือความห่างไกลกันที่มันต้องรอคอยอ่ะมันทำให้เขารู้สึกเป็นกังวลนั่นเองนะคะในความสัมพันธ์เนาะสำหรับเขาคนนี้นะเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้างใจร้อนนะคะใจร้อนแล้วก็ทำอะไรเนี่ย แต่เขาเป็นคนเก่งนะแก้ไขปัญหาได้อย่างรวดเร็วนะคะเป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไร ถ้าเขาเป็นคนที่เจออุปสรรคขวากหนามอะไรอ่ะเขาจะแก้ไข เปลี่ยนแปลง เปลี่ยนอารมณ์ตัวเองได้อย่างรวดเร็วเลยว่าจะต้องเป็นคนที่แบบว่าต้องได้รับชัยชนะ อารมณ์ประมาณนี้ เขา balance พลังงานของเขาได้ดีด้วยนะคะ ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่ The World ถ้าเราพูดถึงพลังงานของเขาเนี่ย มันเหมือนกับว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นใจไปไปทุกเรื่องเลย แต่เรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ การที่แบบว่าเป้าหมายที่วางไว้ความสำเร็จในความรักเนี่ย มันเป็นอะไรที่เขากังวลใจนั่นเอง นั่นคือพลังงานของเขานะคะ พลังงานของเขาบุคลิกลักษณะตัวตนที่มาที่ไปคือเป็นต่างชาตินะ เป็นต่างชาติหรือว่าเป็นคนไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ เพราะว่าไพ่ขึ้นมาเนี่ยเป็นไพ่ The World เนาะ ไพ่ The World The World ก็อยู่ห่างไกลอาจจะเป็นต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือคนที่ทำอยู่ไกลกันมากๆ ต้องใช้ระยะเวลาในการเดินทางมาหากันอะไรเงี้ย คนคนนี้แหละที่เขาอยากจะพบเจอคุณเหลือเกินนะคะ เอามาดูกันในความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในตอนนี้นะคะ มันคิดถึงเหลือเกิน มันอยากพบอยากเจอเหลือเกินเนี่ย คือวัตถุประสงค์เป้าหมายของการพบเจอกันครั้งนี้เขาตั้งใจตัดสินใจจะทำอะไร ถ้าเขาได้พบเจอคุณนะคะ ความตั้งใจนั้นของเขาว่าคืออะไร สิ่ง ที่ตั้งใจไว้คืออะไร นี่ ไพ่ของการเดินทางมาจริงๆด้วยเนี่ย คนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยอยากจะเดินทางมาหาคุณมากมาย คนไกลจริงด้วย เหมือนคนคนนี้เขาอาจจะเตรียมตัวเดินทางอะมาหาคุณอะ ตลอดเวลาเลยนะ คืออยากมาอยากพบอยากเจออยากพูดอยากคุย อยากมาเจอแล้วก็พูดคุยกัน แล้วก็คือเขาอะความคาดหวังของเขานะคะ คือการที่ประสบความสำเร็จสมหวังในความรักได้ใช้ชีวิตอยู่กับคุณอะไรเงี้ย แล้วไพ่ขึ้นมานะ เป็นไพ่ ไพ่มีไพ่ เดี๋ยวนะคะ ไพ่เด็กถือถ้วย อาจจะเป็นคนที่มีอายุแตกต่างกัน หรือว่า อาจจะมีความเป็นเด็กนะคะ มี มีความเป็น เอ่อ เขาเรียกว่าอ่อนกว่าวัย หรือว่าอารมณ์ของความเป็นเด็กเนี่ยชัดเจนนะคะ มีความ อ่า มีความที่เขาเรียกอะไร ถึงแม้จะอายุเท่ากันอะไรเงี้ย ก็ยังดูเป็นเด็ก ยังดูอ่อนวัย ยังดูเด็กอยู่นั่นเองนะคะ แล้วก็สิ่งที่เขาคาดหวังนะ ความตั้งใจของเขาอะ The Chariot ก็มา กษัตริย์ถือถ้วยมา ราชินีถือไม้เท้ามา อ่ะ พลังงานของเขาเมื่อสักครู่เราถามว่า คือเขาอยากจะทำอะไร เขาตัดสินใจอะไรเหรอ ที่เขาจะเข้ามาพูดคุยกับคุณคืออะไร คือเขาคนเนี้ยอยากจะ คืออยากจะใกล้ชิดอะ อยากจะใกล้ชิด อยากจะใช้เวลาอยู่กับคุณ อยากจะใช้เวลาอันแสนโรแมนติกเพื่อแสดงความรัก ความห่วงใย ความใส่ใจดูแล อยากจะเดินทางมา มาหาเธอ <laughs> คือคือไพ่ขึ้นมานะไพ่แห่งการเดินทางขึ้นมาเนี่ยคือแบบว่าไพ่ Chariot ก็มาแล้วแบบแบบ อยากจะเดินทางมาหาเธอมากมายเหลือเกินไพ่ The Fool ก็ขึ้นนะคะยืนยันจริงๆเลยว่าคลิปนี้นะเป็นคนไกลมากๆเป็นต่างชาติต่างภาษาเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะเพราะไพ่ขึ้นมาไพ่ The World เนาะไพ่ Chariot แล้วไพ่ The Fool ด้วยนะคะเป็นต่างชาติต่างภาษาหรือคนไทยที่ไปทำงานต่างประเทศที่ไกลๆได้หรือคนที่ห่างไกลกันมากๆก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันซึ่งมีความแตกต่างกันนะคะอีกคนนึงอาจจะมีอารมณ์ของความเป็นเด็กอะไรเงี้ยเอาแต่ใจมีอารมณ์แบบนั้นเกิดขึ้นหรืออายุแตกต่างกันมากๆก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะต่างวัยต่างต่างแดนอะไรเงี้ยความรักความสัมพันธ์สิ่งที่เขานะคะความต้องการของเขาในการที่มาพบมาปะมาพบปะเจอคุณเนี่ยคืออยากใช้เวลาอยู่กับคุณความเสน่หา เขาเรียกอะไร ความความเสน่หาที่มีต่อตัวคุณน่ะ มันดึงดูดให้เขาอะอยากจะใช้เวลา อยู่กับคุณนั่นเองนะคะอยากจะใช้เวลาคุณภาพอยู่ด้วยกันอยากจะแสดงความรักความโรแมนติกความห่วงใยให้คุณได้รับรู้ถึงความรักที่เขามีต่อคุณนั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่ตั้งใจและสิ่งที่คาดหวังในการที่อยากจะมาพบมาเจอกับคุณนั่นเองนะเนี่ยมันเป็นไปได้นะพอไพ่ไพ่แห่งการเดินทางไพ่ คือเหมือนกับเนี่ยเรามาดูกันว่า แล้วจะได้เดินทางมาจริงๆไหมมาจริงๆไหมอ่ะขอดูหน่อย นะคะขอ confirm หน่อยได้มาไหมได้พบเจอกันไหมคะ เนี่ยเพราะในความตั้งใจของเขาเขาอะเตรียมตัวเดินทางแล้วนะเดินทางมาแล้วนะมาคู่กันนี่คือเดินทางมาและจะใช้เวลาอยู่กับเธอ มาดูกันนะคะว่า ได้พบเจอกันไหม ท้ายที่สุด จะได้พบเจอกันไหมคะ มาไหม มาเจอกันไหม มาเจอกันหรือเปล่าไพ่เจ็ดไม้เท้าขึ้นมานะ ไพ่ห้าดาบขึ้นมา อาจจะมีอุปสรรคขวากหนามนะต้องรอคอยนะคะม้าคือเตรียมตัวแล้วแต่มันมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่เป็นอุปสรรคที่เขามาไม่ได้นะ คือเอ่อ เขาอยากจะมาคุณทั้งคู่น่ะเป็นคู่รักคู่แท้กันนะไพ่ขึ้นมาสองถ้วยด้วยนะคะไพ่สองถ้วยขึ้นมาแล้วก็ไพ่อัศวินถือถ้วยขึ้นมาไพ่ เอ่อห้าดาบขึ้นมาแล้วก็ไพ่เจ็ด ไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยถามว่าเราถามว่าจะได้พบได้เจอกันไหมเนี่ยจะได้มามาถึงจริงหรือเปล่าความคาดหวังที่อยากจะมาการที่วางแผนไว้ว่าจะมาจะมาพบเจอเธออยากจะพบเจอเธอเหลือเกินอยากจะพบเธออยากจะเจอเธอใจแทบขาดอยากจะใช้เวลาอยู่กับเธอแล้วเราถามว่าแล้วเข้ามาได้ไหมไพ่บอกว่า มันยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม แล้วเมื่อไหร่มันจะเหมาะสมสักทีพี่เมย์ อย่าถามพี่เมย์นะ พี่เมย์ก็อ่านตามไพ่ นะ ไพ่บอกว่ามันมีอ่าอุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นเนี่ย ตอนนี้จะต้องรอคอยนะ แล้วก็ในความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยนะคะ มันมีเรื่องราวที่เพราะ เอ่อ เขาตั้งใจจะเดินทางมา แต่มันจะมีเรื่อง มันจะมีเรื่องเกิดขึ้นมาคือโชคชะตาของเขาอะถ้าตัดสินใจจะมาแล้วเนี่ย คือจริงๆเขาเตรียมตัวจะมานะ เตรียมตัวจะมา แต่มันเกิดเรื่อง เราถามว่ามาได้ไหม ไพ่ขึ้นมาเนี่ยมาไม่ได้ มีการรอคอยนะคะ แต่ความรักความมั่นคงที่มีให้คุณน่ะ คุณกับเขาน่ะเป็นคู่รักคู่แท้กัน ไพ่ขึ้นมาสองถ้วยนะคะ อุปสรรคขวากหนามจะมีเยอะหน่อย เวลาเนี้ยมันยังไม่ใช่เวลาของเราเนาะ มันเป็นเวลาที่เรานะคะ เขาเรียกว่ามันจะต้องพิสูจน์ความรักอะ ระยะทางที่ห่างกันไกลหรือการเงียบกันไปอะไรเงี้ย จริงๆในนี้ไม่มีไพ่เงียบเนาะ ไม่ได้เงียบเนาะ คือพลังงานของเขาคนนี้นะคะ เป็นพลังงานของคนที่อยากจะมา จะมาเตรียมตัวมา แต่มันก็มาไม่ได้สักที มันเกิดเรื่องเกิดขึ้นนะคะ มันมีพลังงานของการที่แบบว่า แล้วเขาก็ต่อสู้ฝ่าฟันนั่นแหละ เขาก็ไม่ยอมแพ้นะ เขาก็ดึงดัน เขาก็อยากจะมา เพราะว่าหัวใจเขาอยากจะมา อยากจะเดินทางมา แต่มันเกิดอุปสรรคขวากหนามปัญหานะคะ ไพ่ห้าดาบขึ้น อัศวินถือถ้วยขึ้น เหมือนกับว่ามันต้องรอจังหวะเวลาก่อน มันต้องทำอะไรเคลียร์อะไรให้เรียบร้อยก่อนกับอุปสรรคขวากหนามที่เกิดขึ้นเนี่ย มันมีเรื่องนู้นเรื่องนี้เข้ามาเยอะแยะมากมายเลยนะ เพราะว่ามันมาไม่ได้ เพราะว่าเก้าไม้เท้าก็ขึ้น ห้าดาบก็ขึ้น ไพ่อัศวินถือถ้วยก็ขึ้นนะคะ แต่คนคนนี้เขาก็ไม่ยอมแพ้นะนะคะ เพราะฉะนั้นจังหวะเวลาเนี้ยนะคะ ถ้าอ่านไพ่ก็คือ หนึ่งเดือน สามเดือน หกเดือน หนึ่งปี แต่พี่เมย์อ่านให้สั้นๆ เอาแค่เดือนเดียวแล้วกันเนาะ เอาเดือนเดียวแล้วเหมือนพลังงานของคุณอะ ถ้าคุณบอกว่าโอ๊ยไม่ใช่พลังงานฉันหรอกแต่แฟนฉันมาแล้วเดือนหน้าอะไรเงี้ยก็ว่ากันไปนะคะ พลังงานเนี้ยคืออุปสรรคขวากหนามอะเกิดขึ้น เหมือนกับว่าเขาเรียกว่าตัดสินใจได้ดีแล้ว มันก็มีเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้จัดการ คือ จะเดินทางแล้วมันก็ยังต้องเลื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าอุปสรรคของ ของของคู่ของคุณน่ะ มันยังมีอุปสรรคที่ยังไม่สามารถที่จะมาพบมาเจอกันได้ในจังหวะเวลานี้นะคะ ความสัมพันธ์เนี่ยยังพบยังเจอกันไม่ได้ ทีนี้เรามาดูบทสรุปของความรักความสัมพันธ์ของคู่นี้นะ คู่รักคู่แท้คู่นี้นะคะ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่จะเป็นแบบไหนเนาะ ในท้ายที่สุด ความรักความสัมพันธ์ของคุณจะเป็นแบบไหนอย่างไรคะ บทสรุปความรักเป็นยังไงอะสมหวัง ต้องสมหวังอยู่แล้วสิ เพราะเป็นคู่รักคู่แท้นะคะ คู่แท้กันแต่อุปสรรคเยอะเนาะ อยู่ห่างไกลกันต่างวัยด้วย แล้วอาจจะมีง้องแง้งทะเลาะกันด้วย อย่าทะเลาะเบาะแว้งกันนะคะ เพราะมันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์น่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีพลังงานลบ แล้วมันจะทำให้ความยืดเยื้อ การที่จะกลับมาพบเจอกันมันจะยาวนานออกไปเนาะ อ่ะ มาดูนะคะว่าบทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณ ห้าใบนะสำหรับคู่นี้นะ ไพ่จะบอกว่าไง ไพ่จะบอกว่าอย่างไรบ้าง ห้าใบนะคะ ที่ขึ้นมาเนี่ย ไพ่ High Priestess ขึ้นมานะคะ ใบที่หนึ่งนะ ถ้าคุณอธิษฐานร้องขอใช้จิตดลบันดาลอยู่ทำต่อไปนะคะ ไม่ว่าอุปสรรคขวากหนามใดๆให้มุ่งมั่นในใจแล้วก็ไว้วางใจ ชัดเจนในความรู้สึกของตัวเอง มองเป้าหมายให้เคลียร์นะคะ อนาคตของคุณเนี่ย ความรักความสัมพันธ์มันจะหนักแน่น มันจะมั่นคง มันจะเขาเรียกว่ารักกันในชนิดที่แบบว่าเอากันออกจากหัวไม่ได้เนาะ ทั้งคู่อะคิดถึงกันตลอดเวลาอะไรเงี้ย แต่พลังงานของคุณนะคะ มันจะมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมาย มาคอยสะกิดใจหรือมาคอยถามไถ่คุณว่ายังยังต้องการกันอยู่ไหม ยังจะใช้ชีวิตด้วยกันอยู่ไหม อุปสรรคขวากหนามขนาดนี้ คุณยังจะรอเขาไหม คุณยังจะรักเขาไหมอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นการการที่คู่แท้มันจะมีพลังงานของการที่เขาเรียกว่าอะไร มันจะมีสถานการณ์อะมามาให้คุณยืนยันตัวตนของคุณอะนะคะ พี่เมย์ชอบพูดแบบนี้เนาะ ยืนยันตัวตนของคุณว่า เป้าหมายวัตถุประสงค์ของคุณอะยังเป็นเป้าหมายเดิมอยู่ไหม คุณยังจะเอาสิ่งนี้อยู่ไหมอะไรเงี้ย มันเป็นแบบนั้นค่ะนะคะ ก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ย มันจะมีเรื่องราวมาให้คุณได้ตัดสินใจตลอดเวลาว่า คุณจะต้องเลือกตลอดเวลาว่าคุณจะเลือกทางไหน คุณยังมั่นใจอยู่ไหมว่าคุณจะไปในทิศทางเดิมอะไรเงี้ย จะมาแบบนี้ตลอด แต่พี่เมย์จะบอกว่าไพ่ใบสุดท้ายของคุณเด็ดมากนะ <laughs> ดีใจด้วยนะ บทสรุปความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคขวากหนามเยอะแยะมากมายนะ ให้คุณจงไว้วางใจ ให้มั่นใจในความรัก ให้เชื่อมั่นในรักแท้ แล้วก็นะคะ manifest บ่อยๆเลย ไพ่เนี่ย เขาเรียกว่าแรงอธิษฐานของคุณน่ะนะคะ มันจะพังทลาย เขาเรียกว่าแรงอธิษฐานของคุณน่ะ มันจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะ ยิ่งแน่นแฟ้น ยิ่งมั่นอกมั่นใจ มันยิ่งไปเติมไฟให้กับความรักว่า คุณ คุณยืนยันว่าคุณครั้งเนี้ย รักครั้งเนี้ย มันคือรักแท้ๆ รักครั้งเนี้ยมันเป็นของคุณน่ะ ถ้าคุณยืนยันแบบนั้นคุณก็จะได้แบบนี้ คืออะไร ครอบครัวอันอบอุ่น ได้แต่งงาน ได้ใช้ชีวิต ได้สร้างครอบครัว ทีนี้พี่เมย์จะบอกว่า สิบถ้วยเนี่ย การได้สร้างครอบครัว ได้แต่งงาน แล้วมีครอบครัวอันอบอุ่นเนี่ย คือจริงๆแล้วอ่ะ มีครอบครัวอันอบอุ่น แต่ระหว่างทางเนี่ย เราก็ต้องมีสติด้วยนะคะ มีสติคือในระหว่างทางในการที่แบบว่าสมมุติว่าเราได้แต่งงานสร้างครอบครัวกันแล้วอะไรเงี้ยในระหว่างทางมันแน่นอนแหละมันจะต้องมีสถานการณ์มาให้คุณตัดสินใจอยู่ตลอดเวลาถ้าคุณมีสติตลอดเวลาแล้วก็ตัดสินใจในทิศทางที่เป็นทิศทางบวกถ้าสร้างครอบครัวกันแล้วครอบครัวของเราจะต้องอยู่อย่างเป็นสุขแล้วก็ราบรื่น ถ้าคุณมองแบบนั้นนะเป้าหมายของคุณคือความสุขความราบรื่นในครอบครัวเพราะฉะนั้นไม่ว่าสถานการณ์ใดเข้ามาในครอบครัวคุณคุณจะเลือกที่จะทำให้ความสุขในครอบครัวของคุณนะดำเนินต่อไปและทำให้ครอบครัวราบรื่นแล้วก็รักษาความสัมพันธ์ในครอบครัวเพราะฉะนั้นนะคะในความสัมพันธ์นี้นะของคุณนะสำหรับคนที่เขาอยากจะพบเจอคุณเหลือเกินนะคะเขาคือคู่รักคู่แท้ที่คุณจะได้สร้างครอบครัวกับเขานั่นเองทีนี้มาขอดูไพ่ Romance Angel กันนะคะว่า บอกอะไรเพิ่มเติมกับ เอฟ ซี พี่เมย์บ้างนะคะมาดูกันค่ะไพ่ Romance Angel ห้าใบนะ บอกอะไรเพิ่มเติมบ้างโอ้เคมีตรงกันมากนะคู่นี้นะคะ เคมีตรงกันมากมายก็คือเป็นคนที่แบบว่ามองตารู้ใจอะไรเงี้ยหยิบจับทำอะไรมันก็ใช่ใช่ไปหมดอะไรอย่างงี้เนาะ ถูกหูถูกตาไปหมดอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแหละอ่ะมาดูใบที่สอง สาม สี่ ห้าอ่ะมาดูกันนะคะไพ่ Romance Angel บอกว่าอะไร ฮันนีมูน <laughs> เนี่ยเห็นไหมดีใจไหม ดีใจด้วยนะพลังงานไพ่มาเป็นกำลังใจดีมากเลยนะคะสำหรับรักต่างวัยแล้วก็รักทางไกลเอามาคู่กันเลยนะเออแล้วก็นี่ปัญหาที่เขาเกิดขึ้นกับเขาคืออะไรนะคะแล้วมันทำให้เขาเขาเรียกว่าระยะระยะเวลาอาจจะยืดเยื้อออกไปมันมีปัญหาทางการงานเข้ามานะของเขาการงานการเงินนะคะ แล้วมันคุ้มค่ากับการรอคอยนะเพราะฉะนั้นรอคอยอย่างมีความสุขแล้วก็อยู่ดูแลตัวเองให้ดีอยู่สวยๆหล่อๆของเราไปใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะกับเขาเรียกว่าสิ่งแวดล้อมรอบข้างเราเราอยู่อย่างเข้มแข็งอยู่อย่างเข้มแข็งพัฒนาตัวเองใช้ชีวิตอย่างมีความสุขนะคะใช้ชีวิตในขณะปัจจุบันของเรานี่แหละทำหน้าที่ของเราเรามีงานเราก็ทำงานของเราไปดูแลตัวเองไปดูแลชีวิตของเราไปใช้ชีวิตให้มีความสุขและนั่นก็คือเสน่ห์ของคุณที่จะดึงดูดคนรักกลับมาได้อย่างรวดเร็วเพราะเขาจะรักคุณแล้วจะหลงไหลในตัวคุณนั่นเองนะคะ และไพ่ขึ้นมาเป็น Unrequited Love นะ คือ Unrequited Love หมายความว่าอะไรมันเป็นความรักที่จังหวะเวลาเนี้ยมันไม่ใช่ความรักที่จะสมหวังได้ง่ายๆนะคะไพ่เทวดานางฟ้ามาบอกเนี่ยคืออะไร ความรักความสัมพันธ์ของคุณน่ะจะต้องใช้เวลาแน่นอนเพราะว่าไพ่ขึ้นมามันคุ้มค่ากับการรอคอยนะคะมันคุ้มค่ากับการรอคอยถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะทุกคน เอ่อคือต้องรอ <laughs> ต้องรอจังหวะเวลาที่เขาเรียกว่าเวลา perfect เวลาที่เหมาะสมของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นน่ะถ้าคุณอยากจะเร่งเวลาให้เร็วมากยิ่งขึ้นอยู่ที่พลังงานของคุณนะ คืออย่างไร คือถ้าคุณจะเร่งเวลาให้ความสมหวังในความรักเร็วมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องทำคือ หนึ่ง รักตัวเองให้มากๆ พัฒนาตัวเองให้มากๆ มีความสุข มีความเบิกบานนะคะ ทำให้ออร่าแห่งความรักเนี่ยมันกระจายรอบตัวคุณ ให้คุณน่ะเป็นความรัก คุณเป็นความรักคืออะไร มองไปทางไหนก็เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก โลกนี้เป็นสีชมพู เห็นอะไรก็สวยงามไปหมด เห็นอะไรก็ดีงามไปหมด แล้วเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ไม่ตัดสินใคร คนที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักนะคะ เขาจะไม่ตัดสินคนอื่น แล้วเขาจะมีสติอยู่ในทิศทางบวก พลังงานจะเป็นพลังงานที่บวก ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นนะ พลังงานของคุณเป็น pure love pure love คุณรักอันบริสุทธิ์ ไม่มีอะไรเจือปน ด้วยหัวใจรักอันบริสุทธิ์ที่มี ที่มีในตัวตนของคุณที่คุณเป็นความรัก ไม่ว่ากับทุกสรรพสิ่งใดๆ กับใครหรือจิตวิญญาณอะไรก็แล้วแต่ คุณมีหัวใจรักอันบริสุทธิ์นะคะ ที่ ที่อยากจะเป็นคนที่ให้ในสิ่งที่คุณให้ได้ด้วยหัวใจรักอะ แล้วคุณเห็นทุกอย่างเต็มเปี่ยมไปด้วยความรักและคำขอบคุณสำนึกรู้คุณ ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นได้เมื่อไหร่ คุณรู้ไหมว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะจะวิ่งเข้ามาหาคุณเอง คุณนั่นแหละจะเป็นคนที่ย่นระยะเวลา ย่อระยะเวลาของความห่างไกล หรือความยาวนานเนี่ยให้มันสั้นลง นะคะ และสิ่งที่พี่เมย์จะแนะนำอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณรู้ไหมว่าการที่คุณนั่งสมาธิภาวนา หรือใช้จิตดลบันดาลจินตนาการ visualization อยู่ในสมาธิกำหนดลมหายใจเข้าออกเนี่ยมันเป็นวิถีทางพุทธ คือการนั่งสมาธิ จิตจดจ่อนะคะ สมาธิคือจิตจดจ่อนะคะ พระพุทธเจ้าบอกว่าจดจ่ออยู่กับลมหายใจ คือการมีสมาธินั่นคือการปล่อยวาง การปล่อยวางนะคะ ปล่อยวางก็คือการที่แบบว่านั่งสมาธิปล่อยวางเพื่อหลุดพ้นไง แต่เรานั่งสมาธิ อย่างที่พี่เมย์บอกสมาธิของเราคืออะไร สมาธิเพื่อสร้าง สมาธิในการจินตนาการ visualization ใช้จิตดลบันดาล คือการนั่งสมาธิ พอคุณนั่งสมาธิเนี่ยนะคะ สิ่งที่คุณจินตนาการสิ่งที่คุณคิดน่ะ เดี๋ยวเขาก็จะเข้ามาหาคุณเอง ฉะนั้นนะคะ นั่งสมาธิให้บ่อย จิตจดจ่อกับสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีอยากเป็นกับอนาคตของคุณ ให้จิตคุณน่ะผูกพันอยู่กับอนาคตนะคะ แล้วให้คุณน่ะผูกพันแล้วคุณก็เป็นคนคนนั้นในอนาคตคุณ แล้วให้คุณเชื่อแบบนั้นว่าคุณเป็นคนคนนั้นแล้ว คือคนที่สมหวังในความรักที่มองเห็นภาพตัวเองในอนาคตใช้ชีวิตอย่างมีความสุข หลับตาลงเห็นภาพตัวเองกับแฟนตัวเองไปเที่ยวกันรอบโลกหรืออะไรก็แล้วแต่ มันชื่นอกชื่นใจแล้วมันมีความสุขมันอิ่มเอมใจ ถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นบ่อยๆ แล้วคุณทำบ่อยๆนะ สิ่งที่พี่เมย์แนะนำก็คือทำตื่นนอนตอนเช้ามาแล้วคุณก็ทำขอบคุณนู่นนี่นั่นแล้วคุณก็ visual visualization คุณทำได้ หรือก่อนนอนนะคะ ก่อนนอนภาพสุดท้ายที่คุณหมายจำก็คือเป็นภาพเนี้ยความสุขในการใช้ชีวิตคุณทำได้แค่นั้นเอง คุณทำแค่สองเวลา แต่ถ้าใครแบบทำหลายๆเวลาก็ได้ คือพอใช้แค่เวลาแค่ สามถึงห้า นาที หรืออย่างน้อยอ่ะ คุณให้เห็นภาพที่คุณจินตนาการแล้วก็มีความสุขรู้สึกกับมันจริงๆว่ามันนั่นน่ะคือคุณน่ะ เหมือนคุณแสดงละครอยู่ในละครแล้วแบบคุณจินตนาการตัวเองอ่ะ เข้าไปสวมบทบาทของคนคนนั้นน่ะ แล้วรู้สึกว่าเป็นคนคนนั้นจริงๆอ่ะ อินกับบทบาทนั้นน่ะ ถ้าคุณทำบ่อยๆ คุณจะได้สิ่งนั้นที่คุณอินนั่นแหละ เป็นของคุณนะคะ คุณไปฟังอาจารย์ท่านไหนหรือคนบุคคลที่ประสบความสำเร็จ ทุกคนเขาจะพูดเหมือนกันว่าความรู้สึกมันจะต้องมาก่อน คือพลังงานต้องมาก่อน พลังงานของคุณน่ะต้องเป็นสิ่งนั้นก่อน แล้วสิ่งนั้นน่ะถึงจะมาเกิดปรากฏกับคุณ นะคะ นี่คือเทคนิคของการใช้จิตดลบันดาลหรือว่าอธิษฐาน visualization นั่นเอง เพราะว่าไพ่ของคุณนะคะ คือการรอคอย เพราะฉะนั้นถ้าเรานะคะ รอคอยด้วยความสุขความเบิกบาน การรอคอยมันก็จะสั้นลงนั่นเองนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้สาระความรู้นะคะ ขอบคุณมากๆกับการติดตามรับชมขอบคุณกับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่เมย์ แล้วก็ช่วงนี้พี่เมย์จะยุ่งยุ่งอาจจะไม่ได้เข้าไปอ่านคอมเมนต์และกดหัวใจให้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนตรงนี้นะคะ แล้วก็มอบความรักให้ทุกคนไว้ตรงนี้เลยนะคะ ใครชอบการอ่านไพ่แล้วก็แชร์พลังงานของพี่เมย์นะคะ ก็ขอกำลังใจในการกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด Subscribe หรือกดติดตามเพื่อเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันในบ้านหลังนี้แล้วนะคะ ก็ พี่เมย์ขออวยพรให้นะ ทุกคนนะคะ ประสบความสำเร็จสมหวังนะ รักษาแสงสว่างของตัวเองไว้ อยู่ในทิศทางบวก คุณไปถึงฝันของคุณแน่นอนและสำเร็จแน่นอนจงเข้มแข็งนะ แล้วเชื่อมั่นในอนาคตของคุณในฝันของคุณนะคะ และจงไว้วางใจจักรวาลจะมอบรางวัลให้กับคุณแน่นอน อดทนและเข้มแข็งอย่ายอมแพ้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีมีความสุขค่ะ บ๊ายบายค่ะ ปิดสิคะ <laughs> น้อง